จะถาม ทำยังไงคะ จะถาม
ชอบคนไข้
พี่บีเวอร์กับพี่วินว่า พี่ๆคิดว่าใครแสบที่สุดในลูกี้คะ
ใครแสบที่สุดในลูกกี้
บิ๊กบูม
อืม
<laughs> บิ๊กบูม
แสบเหรอ
เออ
มันก็
ลองพูดพร้อมกันไหม
บิ๊กบูม
ลองพูดพร้อม
แสบในเรื่องของแบบ
แบบไหนแบบไหนแสบในเรื่องแบบไหนประมาณไหน
เอา ที่เรามองว่าแสบ
มันจะ
แบบ
สุดเลย
ป่วนๆนะคะป่วน
แบบว่า
โอเค
ค่ายอะ
หนึ่งสองสามบิ๊กบูม
สอง บอลอ่า
เอาใหม่ให้โอกาสใหม่เอานัดกันก่อนก็ได้อะ
ยังไงเนี่ย
เอามองตาก็รู้ใจเอาหนึ่งสองสาม
บอลอ่ะ
เอา
อ่ะ
เอาใหม่
บอสแสบสุดเหรอ
เราว่ามันจะแบบมีความแสบใน
เหรอ เออ
แบบชอบทำอะไรที่แบบว่าเขาไม่คาดคิดอะไรเงี้ยแต่บิ๊กบูมจะแสบเรื่องของแบบในการแกล้งๆแบบแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยแกล้งผมอะไรเงี้ยเพราะแบบด้วยความแบบผมโตกว่าอะไรเงี้ย
เอามัน อ๋อ อ๋อคือแบบ
ก็เลยแบบ
ความเป็นพี่ใหญ่อะเนาะเออ
มา <laughs> มาแต่ผมคิดว่าบอลน่าจะแสบสุดนะจากที่รู้จักกันมา
โอเค อ่ะโอเคข้อมูลนี้พี่เชื่อก็แล้วกันนะคะเพราะว่าไม่เคยมีใครกล้าเผาศาลพระภูมินะ
โอเค <laughs> ใช่ไหม เห็นไหมพี่เห็นไหม
อ่ะโอเคยอมก็ได้
เออ
โอ้ยใส่เสื้อมาเลย
เสื้อสวยนะ
เสื้อใครเสื้อใครนี่เสื้อใคร
เสื้อของผมเองครับ
เออ ใส่เสื้อมาหาเจ้าของบริษัทด้วยนะครับวันนี้อ่ะชื่อ
ชื่อกวางค่ะ พี่บีเวอร์รู้
อ่ะพี่ให้โอกาสอ่ะหายใจเข้าลึกๆลูกหายใจเข้าลึก โอเคเดี๋ยวพี่สตาฟด้านหน้าเตรียมยาดมนะคะ
พี่บีเวอร์รู้จักพี่ปัดดีแค่ไหนคะ
โอ้
พี่ปีเวอร์รู้จักพี่ปรัดดีแค่ไหนคะ
ดีแค่ไหนแล้ว
หมดใจหมดพุง
คือต้องบอกว่า คือรู้ทุกเรื่องอะ
อ่ะ100%ให้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
ผมว่าน่าจะ95นะแบบว่า
อีก 5%เหลือไว้ทำไม
เหลือไว้เผื่อ
ถ้า 5%คือต้องอยู่ด้วยกันจริงๆแบบ ต้องอยู่ด้วยกันจริงๆอะถึงจะอีก5%แต่ว่า
อ๋อ
ไอ้95คือแบบเรารู้จักกันคือผมรู้คือเราชอบปรึกษากันในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยคือแบบว่ามันมีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็ปรึกษาผมเลยก็เลยแบบรู้ใจกันแบบว่ารู้ว่ามันชอบอะไรรู้ว่าไม่ชอบอะไรหมดครับผม
95% นี่คือรู้จักเขาอีก 5% คือเรามาทำความรู้จักร่วมกัน
อ่า
เนาะอ่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคน้องท่านต่อไปเชิญค่ะขยับขึ้นมาต่อๆกันเลยนะมา
นั่งด้วย
น้องชื่อ
โฟค่ะ
ถามว่า
อ่าเดี๋ยวผม
เดี๋ยวก็เตะ
หนูอย่าทำแบบนี้นะลูก พี่ตกใจเมื่อกี้พี่จะโทรเรียก1669แล้วนะ มา hyper ขึ้นอย่างนี้พี่ก็ชักตามนะลูก น้องชื่ออะไรนะคะ น้องโฟถามว่าอ่ะ
พี่บีเวอร์รู้จักใครเป็นคนแรกในค่ายลูกี้คะ
อ่าก็
จะทำน้องเขาร้องไห้ไหม
ไม่ก็ปัดเลยครับผมคือตอนเข้ามาจำได้ว่าเจอปัดคนแรกเพราะปัดเป็นคนพูดเก่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบจะคุยกันสนิทกันเป็นคนแรกๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอเคพี่เจมมาเอาน้องไปแล้ว
เฮ้ยนะ
น้องจะเป็นลม
ไม่ได้
อะไรครับพี่บิวว่าจะพูดอะไรกับน้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งานเราจะดำเนินต่อไปไหมคะ ไปต่อเนาะ น้องท่านต่อไป ท่านต่อไปมาค่ะพี่ขอเตือน ถ้ามีเหตุการณ์เหมือนเมื่อสักครู่นี้อีก พี่จะโทรเรียกรถพยาบาล ตายเลยใจกูอยู่น้ำเนื้อน้ำตัวแล้ว ตายแล้วพุทโธธรรมโมสังโฆ ชื่ออะไรลูก
ชื่อเกดค่ะ
มาแบบดีอยู่รอบนี้นะคะโอเคน้องเก๋ถามว่า
ถ้าพวกพี่ได้เงิน30 ล้านจะ ถ้าพวกพี่ได้เงิน30 ล้านจะไปเที่ยวกับใครคะจะไปเที่ยวต่างประเทศกับใครคะ
อืม
ถ้าได้เงิน30 ล้านจะไปเที่ยวต่างประเทศกับใครมีตัวเลือกให้ไหมคะ
เออ
ไม่มีโอเคอ่ะตอบตามใจค่ะ
น้อง
อ่ะพี่วินก่อน
น้องอยากไปด้วยป่ะล่ะ
พี่วินว่าเอาพี่วินยังไม่จบ
สาม 30 ล้านพาใครไปด้วยก็ได้ครับผมอาจจะแบบว่าพาใครไปด้วยก็ได้เลยแบบว่าอาจจะเอาน้องเกดไปด้วยก็ได้หรือว่าพาแบบว่าครอบครัวไปกับเพื่อนพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ ใจเย็นๆนะลูกนะคะอ่ะบีเวอร์
คือผมก็คงจะพาครอบครัวไปแหละครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีคนรู้ใจเพิ่มไปอีกหนึ่ง ไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
พาครอบครัวและคนรู้ใจไปเห็นไหมคะเด็กๆผู้ชายสองคนนี้เป็นผู้ชายที่รักครอบครัวมาก
ครับผม
ขนาดจะไปต่างประเทศยังไม่ทิ้งครอบครัวเลยนะคะระหว่างครอบครัวกับเงิน30 ล้านเลือกอะไรคะ
เรื่องเงิน30
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ก็พี่ชงมา
โอเคอ่ะน้องท่านต่อไปคนเดิมไหมคะนี่ อ๋อไม่พี่ตกใจอยู่นะคะเมื่อสักครู่นี้น้องชื่อ
ดีดิวค่ะ
อะไรนะคะ
ดีดิว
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 ครับ
ค่ะ อยากจะถามพี่วินว่าแบบว่าพี่วินชอบฟังเพลงอะไรคะแล้วร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหม
อ๋อ
อ้า ว
เมื่อเช้านี้ร้องตั้งกี่เพลง
เพลงอะไรวะ เพลงอะไรบ้างวะ
เดี๋ยวเลย
มัน เอาเพลงอะไรพี่วินชอบเพลงอะไรร้องให้ฟังสักหนึ่งท่อน
เอาช่วงนี้
โชว์พราวไปเลย ความฝันของแมงกะพรุน
อยากพูดความจริงว่ารัก
ร้องไปแล้วนะ
เออ ค่ะ จะมาปรับปรุงเออ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ commentator
พออะไรนะ
เอาร้องด้วยกันก็ได้ค่ะไม่เป็นไรพี่เข้าใจว่าน้องวินจำเนื้อไม่ได้
พอจะมีโอกาสไหม ให้เรากลับมารักกัน
อืมอ๋อ จบแล้วเหรอคะ
จำได้เหมือนเด
อ๋อิ
ม เล่นให้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมา
เย่
โย
อ๋อ
ให้มันเป็นอด
เออ
อืมี
ต เท่านี้แล้วกันครับผม
โอเคขอบคุณมาก
จำเนื้อไม่ค่อยได้
โอเคค่ะโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องท่านต่อไปเชิญค่ะ
ตะคริวกินแขน
ชื่อ
ชื่อเตยค่ะ
น้องเตยถามว่า
อยากจะถามพวกพี่ว่าถ้าพรุ่งนี้โลกจะแตกพวกพี่จะทำอะไรเป็นสองอย่างแรกค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้โลกจะแตกพวกพี่จะทำอะไรเป็นสองอย่างแรก เออ พี่วินก่อนพี่วิน พรุ่งนี้โลกจะแตกจะทำอะไรเป็นสองอย่างแรกคิดอะไรก่อนได้คิดอะไรได้ก่อน
โอ้อย่างแรกเข้ามาในหัวคือเล่นเกม
เจ็บไปที่สุด จะไม่เล่นแล้ว
ก็อาจจะรีบกลับบ้านนะฮะเป็นอย่างแรกแล้วก็พาพ่อแม่ไปหาบ้านอาม่าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
แบบว่าไปอยู่กับที่บ้านก่อนครับผม
อืม อื
แล้วก็
ม
อย่างที่สองนี่ก็ คิดไม่ออกละคือมันโลกจะแตกแล้วก็แบบว่าอยากอยู่กับครอบครัวให้เยอะที่สุดครับผม
อืม อยากอยู่กับครอบครัวให้เยอะที่สุดอ่ะพี่บีเวอร์
อ๋อ ยากเลยเนี่ย งั้นผมจะกินยานอนหลับครับผม คือถ้าโลกแตกคืออารมณ์แบบว่าแผ่นดินถล่มฟ้าดินทลายใช่ไหมซึ่งแบบเราก็จะกลัวไงแต่ถ้าเรากินยานอนหลับให้เราหลับไปเลยอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้สึกตัวเป็นการแบบว่า
อ่า ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเรากินยานอนหลับไปแล้วโลกมันไม่แตกล่ะ
ก็มันเดี๋ยวเราก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ให้ครอบครัวผมกินยาที่มันปลุกให้มันตื่นหนูก็จะตื่นขึ้นมา
โอเคยานอนหลับก็ต้องมียานอนตื่นเนาะ
อ่าใช่ครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
อ่า
นะคะอ้าวอันนี้ท่านสุดท้ายหรือยัง มาเชิญค่ะ อ้าว น้องชื่อ
อุ๋มอิ๋มค่ะ ถ้าพวกพี่จะสร้างแบรนด์อีกไหมคะ
พวกพี่จะทำแบรนด์สินค้าของตัวเองอีกไหม
ทำแบรนด์
อันนี้มีคุยกับบีเวอร์กับเจฟไว้แล้วฮะมีปรึกษาบ้างนิดหน่อยก็คิดว่าจะทำนะฮะแต่ว่ารอติดตามก่อนนะครับ
อ่าแต่ของผมอ่ะผมเพิ่งเปิดแบรนด์คุกกี้ไปครับผมก็ คิดว่าภายในเดือนนี้ทุกคนน่าจะได้แบบ
อืม เออ
เฮ้ยแต่ผมบอกแล้วราคาแบบไม่แพงทุกคนแบบสามารถแบบซื้อลองไปชิมได้
เออ
ครับผม
ส่งทั่วประเทศไหม
ทั่ว ทั่วประเทศก็ได้ครับ
โอเคทั่วประเทศก็ได้นะคะตอนนี้อยู่ในขั้นวางแผนเนาะโอเคขอบคุณน้องค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้คือช่วงคำถามจากทางบ้านเสียงปรบมือจ้า
ขอบคุณค
อ่ะต่อไปเป็นผู้โชคดีเนาะนะคะอ่ะเรียนเชิญเลยผู้โชคดีได้ถ่ายภาพกับพี่ๆนะคะ อ่ะมารวมตรงนี้ค่ะใครที่เป็นผู้โชคดีได้ถ่ายภาพที่มีบัตรเนาะที่มีการ์ดหรือเปล่าคะ